สวัสดีวันเกิดจ้ะทุกคน วันนี้เป็นวันเกิดข้าพเจ้าเอง ตอนนี้มารอรถนะคะ นั่นคือพระจันทร์ ต่อมาก็คือดวงดาวจ้ะที่อยู่ซ้ายมือนะ วันนี้ตรงกับวันอังคาร เป็นวันตรงวันที่ข้าพเจ้าเกิด วันที่ 5 ธันวาเป็นวันอังคาร ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ขอให้โลกสงบสุข ปราศจากสงคราม และขอให้ทุกคนปราศจากโรคภัยต่างๆ ขอให้ถูกหวยร่ำรวย หมดทุกข์หมดโศก หมดหนี้หมดสิน และสุดท้ายขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข หมดทุกข์หมดโศก หมดหนี้หมดสินเช่นกัน สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดไปจ้า อันนี้เป็นคลิปอวยพรวันเกิดให้ตัวเอง แล้วก็อวยพรให้ทุกคนมีความสุขในทุกคนในสากลโลกนะคะ มนุษย์ทุกคนค่ะ เอาเสียงรถไฟ <laughs> ติ้งตองติ้งตองค่ะ
Västtåg
แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ
mot Göteborg avgår 06.52 från spår 2.
โอเค
Den beräknade tiden kan ändras till en tidigare eller senare tid.
ไปแล้ว จ้าโอ้ เขาเรียกหาแล้วไป ก่อนไปก่อน บ๊ายบายจ้ะ